สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวข้อมูลล่าสุดจากคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ เขาเป็นนักข่าวเมื่อ ห้า ชั่วโมงนี้นะครับ สำหรับตอนนี้ก็คือสรุปเพิ่มเติมนะครับ โควิดนะครับ นับกันเองนะครับ กทมล่าสุด สิบ คนนะครับ นครปฐมอีก สิบ คน ฉะเชิงเทรา หก คน สมุทรปราการสระบุรีจังหวัดละ ห้า คน ปทุมธานี สาม คน กำแพงเพชร นนทบุรี ปราจีน อยุธยา กระบี่ ขอนแก่น โคราช เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ภูเก็ต สุพรรณ อุตรดิตถ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ชัยนาท จังหวัดละ หนึ่ง คนนะครับ สำหรับใครที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง หรือจังหวัดนั้นครับ ก็ระมัดระวังตัวกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าเชื้อพวกนี้นะครับ มันแพร่ไปไว เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันว่าเขาจะมีการแจกตอนไหนนะครับ สำหรับเงินเยียวยาเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บอกว่ามีเงินสำรอง ถ้ามีการเยียวยาเนาะ ถ้ามีการติด ในประเทศนะครับ อาจจะมีการเยียวยาแจกเงินต่อ แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะต้องระบาดถึงขนาดไหน หรือหลายคนก็คิดว่าจะแจกก็แจกเถอะ คนจนก็จะให้รอถึงตอนไหนเนาะ
และนายอนุวัฒน์จัดให้นะครับ เขาก็ยังอัปเดตข้อมูลจังหวัดอื่นๆอีกนะครับ จากสำนักข่าวแล้วก็ทางการแพทย์เขาออกมาสรุปกันนะครับ ว่าตอนนี้อุดรธานีนะครับ โควิดหนึ่งคนนะครับ เป็นชายอายุ สามสิบ ปีนะครับ อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ซื้ออาหารที่ทะเลตลาดสมุทรสาครนะครับ ก็กลับไปที่จังหวัดตัวเอง แล้วก็มีการ เป็นไข้นะครับ แล้วก็มีการติดโควิดเนาะ ก็ภาคอีสานระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีหลายจังหวัดแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชัยภูมิครับ พบโควิดอีกสองราย แม่ค้าวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ขายอาหารที่ทะเลตลาดภูเขียวนะครับ และลูกสาววัย สิบห้า ปีนะครับ เดินทางซื้ออาหารที่อาหารทะเลนะครับ ที่สมุทรสาคร ส่วนอีกรายนะครับ เป็นชายเป็นพ่อค้าอยู่ในระหว่างการรอเย็บรอผลแลบยืนยันนะครับ ก็น่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับ สำหรับหลายๆจังหวัดเนาะ แล้วก็มีอีกนะครับ ไม่รอดสุราษฎร์ธานีนะครับ ชายอายุ ห้าสิบสาม ปี ติดโควิดนะครับ ซื้อปลาจากตลาดสมุทรสาครนะครับ และตามมาติดๆก็สรุปไม่ไหวนะครับ ก็นครสวรรค์บวกอีกหนึ่งรายนะครับ ชายอายุ ห้าสิบเก้า ปี ติดโควิดมาจากสมุทรสาครนะครับ ส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากอาหารทะเลที่ไม่ได้ปรุงสุกด้วยนะครับ อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาบอกว่าต้องกินร้อนช้อนกลางนะครับ และก็มีจังหวัดอ่างทองนะครับ พบอีกหนึ่งคนโควิดไปที่ตลาดสมุทรสาครนะครับ หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเป็นตลาดสมุทรสาครทั้งหมดเลยนะครับ เพราะทางข่าวนะครับเขาสรุปออกมาว่า มีการเดินทางเนาะไปที่สมุทรสาครนะครับก็อาจจะเป็นต้นตำต้นเชื้อนะครับแต่ตอนนี้ก็มีการทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ไปแล้วนะครับแต่ยังไงก็ระมัดระวังด้วยการใส่หน้ากากด้วยนะครับแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับหรือถ้าล้างน้ำก็อย่าลืมใช้โฟมสบู่นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับเขาก็บอกว่าโควิดตัวนี้นะครับเป็นสายพันธุ์ที่มาจากอินเดียนะครับผ่านทางเมียนมาก็คือทางเมียนมาเนี่ยมีการหลบหนีเข้ามาทางช่องทางธรรมชาติในประเทศเรานะครับก็การที่หนีออกมาไม่กี่คนนะครับตอนนี้ก็ปั่นป่วนไปหมดเลยนะครับสำหรับใครที่ฟังอยู่นะครับก็รักษาสุขภาพกันให้ดีนะครับและถ้ามีการเยียวยาเนาะก็อยากให้รีบออกมาทางเยียวยากันเลยจะได้พี่น้องจะได้รีบเอาเงินมาตั้งตัวนะครับเพราะว่าหลายคนตอนนี้ ทั้งหลบโควิดขายของก็ไม่ได้นะครับจะใช้โครงการคนละครึ่งก็ไม่มีตังค์ซื้อก็เห็นใจทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพแข็งแรงเนาะอากาศก็หนาวอีกนะครับก็ไม่รู้ว่าปีนี้จะมีอะไรเข้ามาอีกนะครับขอให้ปีหน้านะครับเป็นปีที่ดีของทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้รัฐบาลควรออกมาแจกหรือมาช่วยเหลืออย่างไรบ้างอยากให้เข้ามาช่วยเหลือเป็นของหรือเป็นสินค้า นุ่งห่มผ้าห่มอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ฟังเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดโครงการใหม่ๆเวลาเขามีการช่วยเหลือหรือมาแจ้งเตือนเรื่องโควิดนะครับก็ขอให้ทุกคนได้รับการเยียวยาทุกคนนะครับหากชอบก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ